สวัสดีทุกท่านครับ ร้านพระเครื่องหลวงปู่หมุนนะครับ วันนี้มีพระเครื่องมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน โอ้โห ถ้าดูจากจอแล้วก็หลายองค์อยู่เหมือนกันนะฮะ วันนี้เนี่ยอยากให้ชมพระที่เรียกว่าตามใจเพื่อนๆเลยนะครับ ผมเองบางทีเนี่ยได้พระมาใหม่นะครับ ก็พยายามจะนำเสนอนะฮะให้ได้เห็นถึงพระนะครับ หน้าใหม่ๆ องค์ใหม่ๆที่เราได้มานะครับวันนี้เนี่ยผมเองเนี่ยมีพระอยู่จริงๆเนี่ยหลายองค์อยู่นะฮะ ก็ยังยังไม่ได้แบบรวมมาให้เห็นครบทุกองค์ในจอแบบนี้นะฮะ ด้วยการที่ผมวางกล้องเนี่ยอาจจะใกล้ไปหน่อยนะครับ แต่ก็พอจะเห็นได้ว่ามีอยู่พอสมควรหลายๆรุ่นหลายๆแบบนะฮะ รวมถึงนะฮะพระผงพระเหรียญนะฮะพระยอดนิยมต่างๆมากมายนะฮะ ก็เรียกว่าพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับมีหลายรุ่นให้เลือกชมอาจจะไม่ครบทุกรุ่นนะครับ แต่เป็นรุ่นที่ผมเชื่อได้เลยว่าเป็นรุ่นที่หยิบมานะครับ องค์ไหนก็ได้ ใครๆก็รู้จักนะครับ เป็นที่ยอมรับโดยทั่วกันนะครับ สากลนิยมเช่าหาเล่นหากันนะครับ ก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองเรียกว่าเก็บไว้นะครับ เอาไว้ศึกษาเอาไว้สะสม แล้วก็ส่วนหนึ่งพุทธคุณนะครับ หลายๆคนได้บูชาอยู่รู้อยู่แล้วนะครับ เล่าไปบ่อยครั้งอยู่เหมือนกันนะครับ ก็มีหลายๆเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ จะบอกว่าบังเอิญหรือแปลกหรือว่าไม่น่าเชื่อก็ก็เป็นไปได้หมดนะครับ เนื่องจากความเชื่อของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง อาจจะไม่เชื่อเลยนะครับ หรือว่าเชื่อบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่บางคนเนี่ยเชื่อแบบสุดหัวใจนะครับ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยความเชื่อเนี่ยมันทำอะไรได้หลายๆอย่างนะครับ ก็ต้องบอกว่าลองบูชาแล้วก็ลองเก็บสะสมพระเครื่องดูนะฮะ ผมเองเนี่ยก็อาจจะมีความชำนาญนะครับ มีความชอบในส่วนของพระเครื่องหลวงปู่หมุนเนี่ยเป็นหลักนะฮะ ในเกจิอาจารย์สายอื่นๆ ผมเองก็อาจจะรู้จักไม่ครบนะครับ หรือว่ารู้จักไม่ไม่ได้หลายรุ่นนะฮะ แต่ถ้าเป็นหลวงปู่หมุนเนี่ยในรุ่นที่นิยมนะครับ ที่เรียกว่าหยิบมาเนี่ยใครๆก็รู้จักเนี่ย ผมเองก็มีไว้ดูไว้ส่องไว้ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนที่บางรุ่นที่เรามีเยอะอยู่แล้วพอสมควรเนี่ยก็ยินดีที่จะแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เรียกว่าเอาแบ่งกันไปนะฮะ ได้ได้ใช้บูชากันนะฮะ แล้วก็ใครที่มีเยอะๆนะครับ อยากจะปล่อยผมเองก็ยินดีรับเช่านะครับ เนี่ยฮะก็ตามที่เห็นแบบนี้เลยนะฮะวันนี้ลองจะลองเอาในส่วนของ หนึ่งรุ่นนะครับที่ผมว่า หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันสักเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ตลับสีผึ้งนะครับตลับสีผึ้ง ตลับสีผึ้งเนี่ย ถ้าใคร รู้จักนะครับ หรือว่าศึกษามานะครับก็จะรู้อยู่ว่า ตลับสีผึ้งเนี่ย ถ้าเช่าไปเนี่ยต้องบอกเลยว่าเหมือนได้สามในหนึ่งเลยนะฮะ เนื่องจากตลับสีผึ้งเนี่ย เขาก็จะเป็นลักษณะทรงตลับนะฮะเอาไว้ใส่สีผึ้งด้านหลังเนี่ยจะมีการตอกโค้ดแล้วก็มีหมายเลขกำกับนะฮะ แล้วส่วนด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่หมุนแบบนี้นะฮะนี่แบบนี้นะครับ ด้านในเนี่ยจะมีสีผึ้งอยู่นะครับ สังเกตนะครับสีผึ้งเนี่ย ด้านในสีผึ้งอีกทีเนี่ย จะมีพระปรกใบมะขามนะครับหรือบางตลับเนี่ยก็อาจจะมีเม็ดแตงก็ได้นะแต่โดย ตามสูตรมาเลยเนี่ยก็จะต้องเป็นพระปกใบมะขามนะฮะซึ่งอยู่ด้านในเห็นชัดบ้างไม่ชัดบ้าง คือตอนนี้เนี่ยโอ้โหกลิ่นแบบ ชัดเจนเลยนะฮะโอ้ผม ผมอยู่ในระยะเรียกว่าประมาณฟุตหนึ่งนะฮะ พอเปิดมาเนี่ยก็ต้องบอกว่า ได้กลิ่นของ สีผึ้งเนี่ยเรียกว่า ชัดเลยนะฮะขึ้นมาเลยนะฮะ องค์นี้เนี่ยสวยด้วยนะฮะตลับสีผึ้งเนี่ย ด้านหน้าเนี่ยเขาจะเป็นออกลักษณะผิวออกแนวไปทางชมพูชมพูแล้วนะฮะ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะมี ออกคราบเขียวๆนะฮะติดดำบ้างเล็กน้อยนะฮะ ส่วนวิธีการดูเนี่ย เราเองเนี่ยต้องให้คุ้นให้คุ้นแล้วก็ชินตากับลักษณะของตลับสีผึ้งก่อนนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ย ส่วนประกอบมีหลายส่วนด้วยกันนะครับด้านหลังอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยว่ามีการตอกโค้ดหมายเลขกำกับนะฮะแล้วก็ยังมีโค้ดด้วยนะฮะนี่เพื่อนๆเห็นนะฮะ องค์นี้เนี่ยหมายเลขยี่สิบเก้านะฮะหมายเลขยี่สิบเก้า นี่ฮะ เลขสองหลักน้อยๆแล้วก็จมูกเดิมดีๆเลยคือตอนที่ผมได้มาเนี่ย เขาก็อยู่ในกล่องนะฮะ แบบนี้นะฮะอยู่ในกล่องแบบนี้ ซึ่งปัจจุบันนี้ผมเองก็มีเก็บไว้อยู่สองแบบนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็อีกองค์หนึ่งเนี่ยจะเป็นลักษณะของหน้าฝาบาทนะครับซึ่งนักเล่นเนี่ยจะพูดกันว่าหายากกว่ามีน้อยกว่านะครับนี่เดี๋ยวผมหยิบให้ดูก็ได้นะครับซึ่ง วันนี้เนี่ย ให้ชมในส่วนที่ คือผมว่าหาไม่ยากนะ แต่ว่าความเดิมนะครับ เนี่ยดูฮะ ดูครับ สวยจัดแล้วก็เดิมจริงๆเลยนะฮะ อันนี้ นี่ฮะ ตลับสีผึ้ง ก็ถือว่าเป็นของวิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับ ของหลวงปู่หมุนที่จัดสร้างไว้นะครับ ซึ่งมีด้วยกันอยู่หลายรุ่นหลายแบบนะฮะ วันนี้เนี่ยผมเองก็พยายามจะหยิบพระที่แบ่งไว้เก็บไว้เนี่ย เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะ แล้วก็ชมกันในลักษณะรูปแบบรวมๆแบบนี้บ้างนะฮะ เผื่อเพื่อนๆท่านใดที่กำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ เราเนี่ยมีเก็บไว้อยู่แล้ว จะเก็บต่อหรือจะเก็บอะไรไหมนะ หรือว่าจะปล่อยต่อดี หรือว่าจะเก็บต่อดีเนี่ย บางทียังลังเลอยู่ วันหนึ่งเนี่ย ผมเชื่อได้เลยนะครับว่า เอ่อ มูลค่าของพระเครื่องเนี่ยที่เพื่อนๆพี่ๆนะครับ รวมถึงตัวผมเนี่ย เก็บไว้แบบนี้เนี่ย ก็อาจจะเพิ่มมูลค่าขึ้นได้นะฮะ ขึ้นลงไม่มีใครกำหนดได้แบบ หรือว่าฟันธงได้อย่างแน่นอนนะครับ เพียงแต่ว่าเราเก็บเนี่ย เราเก็บให้เรียกว่าเอาที่เราชอบก่อนนะฮะ เก็บอย่างมีความสุขนะฮะ ส่วนราคาจะขึ้นจะลงนะฮะ ขึ้นเนี่ยเป็นผลพลอยได้ ลงเราไม่ต้องรีบขายครับนะฮะ แต่ในกรณีที่บางคนจะด่วนหรือว่ารีบใช้เงินเนี่ย พระเครื่องเนี่ยเปลี่ยนเป็นเงินได้ง่ายนะฮะ แล้วเพิ่มมูลค่าได้ด้วย เพื่อนๆอาจจะมีแหล่งที่เก็บเงินนะครับ หนึ่งหมื่น บาทไว้ จะหยิบออกมาใช้กี่โมงตอนไหนยังไงก็ได้เนี่ย ก็ได้ หนึ่งหมื่น บาทนะฮะ แต่พระเนี่ยก็มีโอกาสเป็น หมื่นห้าพัน เป็น สามหมื่น เป็น สองหมื่น หรืออาจจะเหลือหมื่น หมื่นเดียวก็ได้ หรืออาจจะเหลือ ห้าพัน ก็ได้นะฮะ คือมีโอกาสเป็นไปได้หมด แต่ว่าโอกาสในทางบวกเนี่ยก็มีมากกว่านะฮะ ตามที่ผมเองเนี่ยได้เก็บเช่าพระมาก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นในลักษณะแบบภาพรวม แล้วก็เป็นการพูดคุยกันนะครับสำหรับวันนี้ แล้วก็ให้ได้ดูในส่วนของพระที่ผมมีแยกเก็บไว้บ้างนะครับ ก็อาจจะไม่ได้โชว์ให้เห็นบ่อยๆนะฮะ เพราะว่าบางทีพระที่เราเราได้มาเนี่ยเดิมจริงๆสวยจริงๆนะฮะ แล้วก็ใครที่มีพระเครื่องหลวงปู่หมุนนะฮะ รวมถึงเกจิอาจารย์อื่นๆยอดนิยมทั่วไป อยากจะปล่อย อยากจะแลกเปลี่ยน อยากจะมาฝาก หรือว่าอยากจะเช่าแต่ไม่อยากใช้เงินก้อน แบ่งชำระผมเองก็ยินยินดีนะครับ ก็โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ก็มาทักทายในช่วงหัวค่ำเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวโอกาสหน้าผมมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันใหม่ วันนี้ใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งกดไว้ได้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปของผม ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ